ปริมาณครับเน้นปริมาณก็คือทำออกมาเยอะๆเลยนะครับแต่ว่านะครับทำออกมาเยอะๆเนี่ยก็จะต้องนะครับทำแบบมีคุณภาพด้วยนะครับคุณภาพไม่ได้หมายความว่านะครับการถ่ายทำ production อะไรต่างๆสุดยอดระดับ world class ไม่ใช่นะครับคุณภาพในที่นี้ก็คือนะครับเราได้นะครับทดสอบหลายๆรูปแบบนะครับได้ทดสอบการทำไวรัลได้ทดสอบการอ่านข่าวทดสอบดราม่าเกาะกระแสโน่นนี่นั่นนะครับเราทดลองทำหลายๆแบบนะครับนี่ก็คือมันเป็นการที่นะครับเราได้แบบลองทำเยอะๆแล้วเราก็จะมีประสบการณ์นะครับเราจะรู้ว่าเปิดคลิปต้องทำยังไงนะครับความยาวควรเท่าไหร่นะครับลงคลิปเวลาไหนเราทำออกมาเยอะๆเราจะเก่งขึ้นเร็วมากนะครับเร็วกว่าคนทำวันละคลิปแน่นอนนะครับมีคนบอกว่านะครับโอ้ไม่ไหวหรอกทำเยอะนะครับทำงานก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้วนะครับไอ้ตรงนั้นเนี่ยละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับถ้าเราไม่มีแรงกระตุ้นในการทำเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยน mindset ตั้งแต่แรกเลยว่าเราทำไปเนี่ยทำเพื่ออะไรถ้าทำไปแล้วเนี่ยนะครับผ่านไปหนึ่งปีเรามีเงินมากขึ้นเนี่ยเราจะทำไหมแต่ถ้าเรายังเกี่ยงว่าเราไม่มีแรงจะทำเพราะว่าเพราะว่าโน่นเพราะว่านี่เพราะว่านั่นนะครับอันนี้ผมแนะนำว่าไม่ให้ทำไม่ต้องทำดีกว่าก่อนที่เราจะรู้ว่าคุณภาพคืออะไรเราจะต้องรู้ก่อนว่าไอ้ที่ไม่มีคุณภาพมันคืออะไรดังนั้นเนี่ยนะครับทำมากๆจะได้รู้ว่าอะไรที่เรียกว่าคุณภาพพอรู้แล้วว่าอะไรที่เป็นคุณภาพนะครับเราก็จับตรงนั้นให้มั่นแล้วเราก็ทำแบบเดิมซ้ำๆๆๆๆๆอันนี้ก็เรียกว่าเน้นปริมาณนะครับส่วนนะครับทำวันละกี่คลิปดีนะครับก็แล้วแต่ว่านะครับเรามีความเก่งมากขึ้นแค่ไหนถ้าเราเก่งมากนะครับเราจะทำวันละสามคลิปสี่คลิปนะครับไม่มีปัญหาส่วนนะครับเราจะลงคลิปได้มากแค่ไหนนะครับผมได้ข้อมูลมาจาก Tiktok คนจีนนะครับซึ่งเขาทำคลิปในโตอินเนี่ยเขาก็แนะนำว่านะครับแม็กซ์สุดสิบห้าคลิปส่วนผมเนี่ยทำแค่วันละสามคลิปก็พอรู้สึกว่าพอละช่วงหลังเนี่ยนะครับคนติดตามผมนะครับใกล้จะแตะแสนละผมก็คิดว่านะครับการ speed ในช่วงแรกเนี่ยพอละต่อไปผมก็จะเน้นในเรื่องของนะครับสร้าง list รายชื่อนะครับคนติดตามเอามาไว้ในส่วนของ ไลน์ ไลน์ โอ เอ นะครับผมจะเน้นในเรื่องของนะครับให้คุณค่านะครับให้คนรู้สึกว่ามีความรู้สึกผูกพันกับผมมากกว่าก็ต้องบอกว่านะครับคนติดตามมากไม่ได้หมายความว่าจะดีนะครับติดตามมากแต่ว่าทำคลิปออกมาวิวละร้อยสองร้อยนะครับสมมติว่ามีคนติดตามผมอยู่ สองแสนนะครับคนดูร้อยสองร้อยแสดงว่าผู้ติดตามอ่ะเขาไม่ได้ชอบคอนเทนต์เรานะครับตัวเลขคนติดตามเนี่ยนะครับมันมีสิทธิประโยชน์อ่ะก็คือคนติดตาม หนึ่งพัน เราสามารถไลฟ์ได้เข้าร่วมกับในส่วนของ Tiktok Shop ได้นะครับคนติดตาม หนึ่งแสน เราสามารถเข้าร่วมกับ TikTok Creator Marketplace ได้อ่าประมาณนี้ก็คือเป้าหมายมันมีแค่นั้นนะครับแต่สำคัญก็คือคนดูของเราอ่ะนะครับเขา เอฟ ซี เราจริงหรือเปล่าเขากดติดตามไปงั้นแหละแต่ว่ามันมีแค่ตัวเลขนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้ชื่นชอบคอนเทนต์เรานะครับคอนเทนต์เรามั่วนะครับเขาไม่ชอบเขาชอบเรื่องนี้เราทำแต่เรื่องโน้นนะครับดังนั้นเนี่ยครับบางทีเนี่ยนะครับเราวัดกันที่ conversion ทำคลิปออกมาขายของได้ไหมทำคลิปออกมานะครับคนดูเยอะไหมทำคลิปออกมานะครับแปลงเป็นรายได้ได้ไหมนะครับสปอนเซอร์เข้ามาติดต่อเรามีคนติดตามเนี่ยที่เป็นลูกค้าของเขาอยู่ไหมเขามาลงทุนกับเราอะนะครับเขาได้รับผลตอบแทนดีไหมเราทำคลิปขายของออกมาเราทำไปแล้วเนี่ยคนซื้อไหมมันไวรัลไหมนะครับโฟกัสสิ่งที่สำคัญที่สุดดีกว่านะครับแต่เปลือกเนี่ยขอให้เราเข้าใจไว้ว่ามันมีประโยชน์ไว้เพื่ออะไรนะครับ